D-Max 1.9 Hi-Lander X Series ปี 23 คันนี้เลขไมล์เพียง 40,000 โล ราคา 789,000 บาทนะครับ อยากชมรายละเอียดของคันนี้นะครับ สภาพภายนอกภายในเป็นอย่างไรไปรับชมคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลีฟรถมือ2นะครับ วันนี้อยู่กับผมลีฟนะครับ เช่นเคยนะครับ เป็นเซลล์ขายรถยนต์นะครับ เป็นรถยนต์มือ2ที่บริษัทเพชรยนต์ คันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max Hi-Lander 1.9 4 ประตูยกสูงนะครับ รถปี 2023 นะครับ เลขไมล์ใช้งานไปแล้ว 40,000 โล ราคาอยู่ที่ 700,000 นะครับ 789,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพนะครับของรถคันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ 2 ปีนะฮะสภาพโดยรวมก็แทบจะไม่มีอะไรเสื่อมลงไปเลยนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูวันนี้มาดูรถกระบะกันบ้างนะครับ ที่ผ่านๆมาดูรถเก๋งไปเยอะแล้วนะครับ ว่ารถกระบะ 4 ประตูใช้งานบรรจุผู้โดยสารนั่งได้ 5 คนนะครับ พื้นที่ด้านท้ายบรรทุกของก็ได้นะฮะเป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับ ใช้บรรทุกของนิดหน่อยก็ดีนะครับและยกสูงด้วยหนีน้ำท่วมนะครับ ลุยทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อ มาดู Isuzu D-Max กันบ้างนะฮะให้มาแม็กไลเนอร์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มี roll bar มาให้ด้วยนะฮะตัวนี้เป็น X Series นะครับ ชุดแต่งเดิมๆของ X Series นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะฮะดูเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถ อันนี้สีเดิมนะ บางเดิมทั้งคัน กุญแจให้มาเป็นแบบ smart key นะฮะข้างในมีปุ่ม push start บันไดข้างหล่อๆ สวยๆ เหมือนเดิมนะฮะกันชนท้ายอยู่ครบนะครับ ไม่มีถอดออกนะฮะล้อแม็กสีดำสวยงามนะฮะฝาท้ายแข็งแรงอยู่แล้วของ Isuzu นะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะครับ ติดนะครับใช้งานได้สวยนะครับ เป็นแนวสปอร์ตนะฮะ Isuzu D-Max X Series เครื่องยนต์ 1,900 นะครับคันนี้ รถปี 2023 รถ 2 ปีเองครับ ใช้งานมาน้อย 2 ปีใช้งานมาแค่ 40,000 โลนะวิ่งมาปีละประมาณ 20,000 โลโดยเฉลี่ยดูเหลี่ยมสันตัวรถภายนอกนะครับ ให้ดูโครงสร้างเลยนะครับอันนี้เดิมๆนะฮะดูน็อตนะฮะดูน็อตน็อตเดิมๆฮะไม่เคยถอดนะครับนี่น็อตเดิมๆเลยฮะโครงสร้างภายในเม็ดอาร์คสวยงามนะ อันนี้ช่างเขาตรวจสอบมาแล้ว ผมไม่ถอดให้ดูแล้วนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามฮะผมไม่ถอดแล้วนะ เพราะว่าทีมช่างเขาตรวจสอบมาหมดแล้วนะครับ ดูเหลี่ยมสันนะครับ ดูโครงสร้างรถนะครับ เดิมๆทุกจุดนะครับตรงนี้ ตัวถังเดิมๆทุกจุด ให้ดูโครงสร้างตัวรถก่อนเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำความสะอาดอย่างจริงจังนะอันนี้แค่ล้างๆดูดฝุ่นนิดหน่อยนะครับ คันนี้รถอายุมันน้อยครับแทบจะไม่มีอะไรให้เก็บงานเลย นะครับ ขัดสีเคลือบสีนิดนึงขายสภาพนี้ได้เลยนะครับ ดูล้อล้อใหญ่นะครับ อันนี้ล้อไซส์ขนาดใหญ่เลยล้อเดิมนะฮะ ขอบ18ยางให้มาเป็น 265/60 นะครับแม็ก16 นิ้วขออภัยแม็ก18 นิ้วนะครับยาง Bridgestone ด้วย หล่อๆเลย นะฮะ ไฟหน้า Daytime Running Light นะครับไฟข้างในเป็นโปรเจคเตอร์โคมใสๆสวยๆ นะไม่มีแตกไม่มีร้าวอยู่แล้วรถ2 ปีเองนะครับข้างในไม่มีละอองน้ำนะ ข้างใน นะฮะ ใสเลยครับ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าสวยๆเนี่ยครับ ยังไม่มีถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ ยังไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะ สวยๆนะฮะ ตรงนี้มีบ้างนะเดี๋ยวเก็บงานได้นะฮะตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้มีนิดนึงนะครับตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวทีมช่างเขาเก็บงานให้นะครับ ตรงนี้ สภาพโดยรวมสวยๆนะครับภายนอกโอเคเลย สภาพใช้ได้นะครับ คันนี้ เดี๋ยวพาชมรอบคันนะฮะลองมองหาตำหนิรอบคันดูนะครับผมพาเดินชมรอบคันอีกรอบนึง นะฮะ นิดหน่อย นะ นิดหน่อยอันนี้ขัดได้ ใครหาอยู่นะสีขาว <coughs> ยกสูงนะครับ กระบะยกสูง4ประตู รีโวก็ดี D-Max ก็ดี นะฮะ แต่คันนี้ก็สภาพสวยดีนะครับ ฮะ ชมรอบคันก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูภายในกันนะครับ เหลี่ยมสันคมเป็นไงกระโปรงหน้าเห็นชัดเจนเลยนะ เหลี่ยมสันคมกระโปรงหน้าเห็นไหม ที่ฝากระโปรงเนี่ยฮะ รถถ้าไม่เคยชนไม่เคยทำมานะ มันจะไม่บิดไม่เบี้ยวนะแล้วก็ ร่องตรงเนี้ยมันจะนะมันจะแนบสนิทพอดีอย่างนี้เลย มันจะแนบสนิทอย่างนี้เลยนะฮะ ร่องมันจะไม่อ้าไม่โบนะครับมันจะแนบชิดแบบนี้ฮะ รถเดิมๆคันนี้ เดิมๆเลยนะ ดูร่องนะฮะ กระจกเป็นกระจกเดิมนะฮะ กระจกของเดิม Isuzu เลยนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ กระจกแท้เดิม เดี๋ยวไปชมภายในกันนะครับ ไปดูภายในกันว่าสภาพเป็นยังไงนะฮะ ในส่วนของภายในนะครับพวงมาลัยให้มาเป็น multifunction นะครับหุ้มหนังสีดำแบบนี้ จอตรงกลางเป็นจอ touch screen นะฮะ7 นิ้ว มีกล้องมองหลัง สภาพคอนโซลนะครับด้านหน้า สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยเลยมีรอยเจิมมานิดนึงอันนี้เดี๋ยวเก็บงานทำความสะอาดให้ได้นะครับ มีรอยมานิดนึงนะฮะ เบาะหนังนะครับสภาพดีปีกเบาะไม่มีล้มนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะ รถแค่2 ปีนะฮะ เบาะพวกนี้มันทนอยู่แล้วนะครับใช้งานปกติไม่เป็นไรอยู่แล้วนะฮะรถแค่2 ปีเองไม่มีเสื่อม นะฮะระบบ traction control มีมาให้ครับ ปรับไฟหน้าสูงต่ำนะฮะใช้งานได้ปกติครับ คอนโซลนะครับฝั่งนี้สวยนะ คันนี้นะ ดูคอนโซลเงาๆนะไม่มีรอยนะ ไม่มีรอยเลยนะครับเงาๆนะฮะ สภาพสวยใหม่กริบนะฮะด้านหน้ามีลำโพงเสียงแหลมให้นะครับคู่หน้า นะฮะ ให้ดูทีละจุดชัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูจอนะครับมีกล้องหลังมาให้เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ ใช้ปุ่ม push start นะครับเป็นกุญแจแบบ smart key นะ ตัวนี้เครื่อง 1.9 เกียร์ออโต้นะครับ รอบเดินเบานะครับอยู่ที่ประมาณ 800 รอบนะครับ วัดความเร็วใช้งานได้นะครับเกจ์น้ำมันนะครับตรงกลางเป็นจอ TFT นะ ประตูปิดไม่สนิทเห็นไหมแจ้ง ประตูหน้าประตูหลังปิดไม่สนิทนะครับ มีวัดอุณหภูมินะฮะวัดน้ำมันนะครับ มาดูกล้องถอยนะครับกล้องถอย กล้องถอยก็ ค่อนข้างจะชัดนะครับ ค่อนข้างจะชัดอยู่เส้นกะระยะมีมาให้ นะครับเส้นกะระยะมีมาให้แต่ว่าไม่ได้หมุนตามพวงมาลัยนะครับ เส้นกะระยะเนี่ยมันจะตรงๆแบบนี้เลย จอไซส์ประมาณนี้ นะ ดูแอร์นะแอร์ที่ให้มานะเป็นแอร์แบบมือหมุนธรรมดาเนาะเป็นแอร์แบบหมุนธรรมดาไม่ใช่ออโต้นะ แต่เย็นเฉียบเลยนะฮะแอร์เย็นเฉียบ นะรถคันนี้ยังใหม่อยู่นะครับผมอยู่ที่วางแก้ว นะครับคอนโซลด้านหน้านะครับ ใหม่ๆสวยๆนะครับไม่มีถลอกฮะX Series ฮะอันนี้ สติกเกอร์ X Series ครับ นะครับมีช่อง power outlet นะครับจ่ายไฟได้ปกตินะครับไม่ได้เสียหายนะครับตรงนี้ USB กับ AUX นะครับเชื่อมต่อ USB ได้นะฮะเสียบ AUX ได้ครับ AUX 3.5 จอเป็นจอทัชสกรีนนะครับ จอทัชสกรีนนะครับ ขนาดประมาณ7นิ้วนะครับ กรอบไปใหญ่นะแต่ตัวจอจริงๆนะแค่7นิ้วแค่นี้นะครับ ดูแอร์นะครับไม่มีหักไม่มีล้มนะครับคีบแอร์ นะฮะรถยังใหม่ๆครับคันนี้ ซื้อใช้งานคุ้มๆนะครับ มือสองอยู่ที่ 789,000 นะครับกับสภาพนี้สมราคาเลยนะครับคุ้มค่าเลยนะ มั่นใจได้เลยนะครับซื้อรถกับเพชรยนต์นะฮะรถคัดเข้ามาทุกคันนะครับสภาพเบาะหลังเดี๋ยวไปถ่ายด้านหลังดีกว่านะครับ ผมขอดับเครื่องก่อนนะ ดูแผงประตูข้างหน้านิดนึงนะ ไม่มีตำหนิเลยนะ ครับไม่มีตำหนิเลยนะ เนียนๆเลยครับสภาพใหม่ฮะคันนี้ แผงประตูด้านหลังนะครับดู มาด้ายแดงสวยๆอย่างนี้นะครับเป็น soft touch ด้วยนะ ตรงนี้เป็น soft touch นะฮะ เสริมด้ายแดงนะครับสไตล์ X Series เบาะหลังนะครับสภาพดีนั่งสบายนะครับเบาะหลังนะฮะมีที่วางแก้วที่วางแขนตรงนี้ให้นะครับ นั่งสบายนะครับตรงนี้มีแอร์หลังนะครับใช้งานได้นะครับแอร์หลังยังเย็นๆอยู่เลยนะฮะ มีช่อง USB มาให้1ช่องนะครับ อันนี้แอร์สำหรับคนนั่งหลังนะครับ เพดานนะครับมีรอยเจิมไหมฮะเพดาน นะฮะ เพดานสะอาดสะอ้านนะครับคันนี้ไม่มีรอยลงยันนะครับ กระจกบานหน้านะครับนี่ ม่านบังแดดพร้อมกระจกแต่งหน้านะครับนี่มาให้นะฮะพร้อมไฟนะฮะมีไฟมาให้ด้วยเปิดอัตโนมัตินะครับเปิดปิดอัตโนมัติ เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับอันนี้ยังหุ้มถุงอยู่เลยนะฮะ ดูแผงประตูก็สวยฮะ ตรงนี้มีมือจับไว้ขึ้นนะครับขึ้นลงจะได้สะดวก หาอยู่สนใจคันนี้ก็ติดต่อได้นะครับ เผื่อใครหาอยู่ 1.9 Hi-Lander นะครับเราเป็น ชุดแต่ง X Series นะครับ ดูปีกเบาะนะฮะดู เดินด้ายแดงสวยๆนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ 1.9 นะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ ให้ชมภายนอกกันอีกทีนะโคมไฟข้างหลังนะไม่มีแตกร้าวนะ ครับสวยๆนะครับ สภาพเนี่ยโคมไฟอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ ภายนอกน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ ฝั่งคนขับนี่เป็นออโต้นะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ปุ่มล็อกกระจกใช้งานได้นะครับ กระจกพับข้างไฟฟ้านะครับ ปรับกระจกมองหลังเป็นไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้นะครับ ทดสอบแล้วนะฮะ ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น 1.9 Blue Power นะครับ เครื่องตัวประหยัดน้ำมันนะฮะ อัตราสิ้นเปลืองทำได้ประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เครื่องตัวนี้ให้กำลังแรงม้า 150 นะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะครับ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ ให้ลองฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับ รอบไม่มีสวิงไม่มีแกว่งนะฮะ ไดชาร์จคอมแอร์ทำงานปกติทุกอย่างนะครับ เป็นสภาพเครื่องยนต์ที่ใช้งานมาแค่ 40,000 กว่าโลนะครับ สภาพยังสดๆอยู่เลยนะครับ เหลือให้ใช้งานได้อีกยาวๆนะเครื่องนี้เป็น 1.9 พร้อมเทอร์โบนะครับ ตัวนี้จะ boost เยอะหน่อยนะฮะ boost อยู่ที่ประมาณ 27 28 นะครับ 21 28 ปอนด์นะฮะ ทำให้มีแรงม้าได้ถึง 150 แรงม้านะครับ คันนี้ไฟเดิมยังไม่มี remap นะฮะ เป็นรถไฟเดิมๆเลยนะครับลูกค้าซื้อไปก็ สามารถเอาไป remap เพิ่มแรงม้าได้นะครับ สภาพเครื่องยังไม่เคยดัดแปลงเลยนะครับคันนี้ได้เครื่องเดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะฮะกรองอากาศกรองเดิมยังอยู่ครบนะครับนะ หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเดิมอยู่ครบนะครับพัดลมเดิมอยู่ครบนะครับ คันนี้ยังไม่ทำการแต่งไม่ได้ทำการ modify อะไรเลยนะครับเป็นเครื่องเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับทุกอย่างเดิมหมดเลยนะฮะ เวลาไปซื้อรถกระบะมือสองครับจะส่วนมากนะมักจะไปเจอรถที่ modify มาแล้วนะครับทำการแต่งเครื่องยนต์มาแล้ว แต่ถ้าซื้อคันนี้จะได้รถที่สภาพเดิมๆนะฮะ กระจังหน้าสวยๆนะครับดำคาดแดงแบบนี้นะฮะไฟ Daytime Running Light นะครับสว่างสวยงามนะครับเป็นทรงแบบชามก๋วยเตี๋ยวเลยนะฮะ ครับ D-Max 1.9 X Series คันนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ 789,000 บาท เลขไมล์ใช้งานมาเพียง 40,000 กว่าโลนะครับรถปี 2023 นะครับใช้งานมาแค่ 2 ปีเองนะครับราคาหายไปตั้ง 200,000 นะครับป้ายแดงเกือบล้านนะครับคันนี้ ประมาณ 970,000 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะ 890,000 นะครับ7ขออภัยราคาอีกทีนะครับ 789,000 นะครับได้ตัวนี้ไปเลยนะครับมี Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกนะครับชุดแต่ง X Series นะครับ ภายในได้ push start นะครับเกียร์ออโต้นะครับ เบาะหนังนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มีระบบ cruise control ให้ด้วยนะครับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับคันนี้สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับเซลลีฟเบอร์ 062-305-8486 นะครับ ชอบรุ่นไหนนะครับ คอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องลีฟรถมือสองนะครับ สวัสดีครับ ครับ D-Max 1.9 X Series คันนี้นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 789,000 บาท เลขไมล์ใช้งานมาเพียง 40,000 กว่าโลนะครับ รถปี 2023 นะครับ ใช้งานมาแค่ 2 ปีเองนะครับ ราคาหายไปตั้ง 200,000 นะครับ ป้ายแดงเกือบล้านนะครับ คันนี้ประมาณ 970,000 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ 890,000 นะครับ7ขออภัยราคาอีกทีนะครับ 789,000 นะครับ ได้ตัวนี้ไปเลยนะครับ มี Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกนะครับ ชุดแต่ง X Series นะครับ ภายในได้ push start นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เบาะหนังนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มีระบบ Cruise Control ให้ด้วยนะครับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับคันนี้สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ เซลลีฟเบอร์ 062-305-8486 นะครับ ชอบรุ่นไหนนะครับ คอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องลีฟรถมือสองนะครับ สวัสดีครับ